ไปค่ะ ให้กรรมการเพิ่นเบิ่งค่ะ
ให้คะแนนยังไงนะ
ฮะ
มีคะแนนไหม
มีคะแนน
ยังไงอะ
ให้คะแนนยังไงดี
เป็นดาวอะ
ให้กี่ดาวดีเนาะ
มันสูงสุดห้าดาวอะจะเอากี่ดาวแล้ว
ต้องห้าดาวอยู่แล้วค่ะ
หนึ่งดาวก็พอแล้วทำครั้งแรก
มันอร่อยมากเลยนะ
โอ้ย พี่โม
สวัสดีค่ะ Ying แสงทองฟินแลนด์ค่ะ มื้อนี้นะคะ จะมาในรูปแบบของรายการแม่ครัวมือใหม่ อี พี สอง ค่ะ อี พี หนึ่งแต่โดนเติบแล้วล่ะค่ะ อี พี สองเพิ่งจะเริ่มนี่ละค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ค่ะอยากกินกล้วยไข่บวชชีนะคะก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอ่าอยู่ตลาดค่ะ มันเป็นตาเฮ็ดยากอยู่เด้ค่ะ แต่ก็เลยลองเข้าไป search เบิ่งอยู่ใน Google อ่าใน Facebook เอ้ย เป็นหมู่ค่ะ ใน YouTube ซึ่งขั้นตอนมันก็บ่ได้ยากแบบมากคือจั่งเราคิดไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ มันก็มีเครื่องปรุงแค่บ่กี่อย่างอีกแล้วค่ะบ่ยากเลยก็มีแค่น้ำตาลนะคะ อ่าน้ำตาลนี่เขาเจ้าบอกว่าใส่แค่ประมาณอ่า สามถึงสี่ช้อนชาหรือก็แล้วแต่ที่เรามักค่ะมักหวานก็เลยใส่หลายนะคะแล้วก็มีเกลือค่ะ เกลือก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มความหวานมันเค็มๆนิดนึงก็จะแซ่บปากนะคะแล้วก็กะทิค่ะกะทิก็ใส่ในปริมาณประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ อันนี้มันพันกรัมกับประมาณครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งของอันตัวนี้นะคะกะทิเฮาบ่ได้คั้นนะคะมื้อนี้มันเมื่อยค่ะมื้อนั้นคั้นยากอะเลยเป็นแบบสำเร็จรูปแล้วก็จะมี อ่ามะพร้าวนะคะมะพร้าวแบบนี้นะคะ เอาไปโรยตอนเสร็จเสร็จแล้วนะคะ จะได้แบบเพิ่มสีสันน่ากินนะคะ ตามความเข้าใจนะคะก็เข้าใจว่าแบบนั้นล่ะค่ะ เบิ่งแล้วก็เบิ่งแป๊บเดียวก็จะมาเฮ็ดโลดนะคะก็อาจจะบ่ได้เก่งบ่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยไข่นะคะเฮ็ดนะคะ เดี๋ยววิธีการจั่งใดเดี๋ยว Ying จั่งบอกเทื่อนึงแล้วก็ใบเตยนะคะ เพิ่นจะเอาใบเตยนี่มาอ่าใส่ตอนที่เฮ็ดนะคะ เพราะว่าจะให้เพิ่มความหอมความอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ ให้มันรู้สึกหอมขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ใส่แล้วก็ตักออกยามมันสุกแล้วนะคะ ประมาณนี้ตามความเข้าใจเจ้าของก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นคนอย่างที่บอกค่ะว่าเฮ็ดกินบ่เป็นค่ะ ของหวานนี่ก็มักกินแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นแต่ก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าเบิ่งในคลิปแล้วมันบ่ยากนะคะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บมันค่อยว่ากันมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเพื่ออ่าพี่สาวเพื่อคุณแม่กินพร้อมนะคะต้องตายพร้อมกันค่ะ ถ้าลองเบิ่งนะคะ ว่าสิได้เข้าห้องน้ำบ่นะคะ ไปชมค่ะว่า Ying เฮ็ดได้บ่นะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ กะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นค่ะนี่เพิ่งจะลองเฮ็ดอันนี้เทื่อแรกนะคะ ในเพิ่นบอกว่าแบบนี้ค่ะว่าตอนที่เราปอกกล้วยนี่นะคะเราก็ต้องเอาอันเส้นดำๆที่มันอยู่ อ่าตรงกล้วยนี่ออกพร้อมเพราะว่ามันจะยามเราเฮ็ดนี่มันจะสวยกว่าเพราะว่ามันจะบ่มีเส้นดำๆออกมานะคะ เราก็ต้องเอาออกนำนะคะเส้นดำๆที่อยู่นำกล้วยนะคะถ้ามันมีแต่อันนี้จะรู้สึกว่ามันก็หลุดออกไปพร้อมแล้วนะคะก็บ่เป็นหยังถ้าเกิดว่ามันมีดำๆตรงเส้นตรงนี้เราก็ต้องเลาะออกนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้เราจะตัดเป็นสาม สาม สามส่วนละกันนะคะ ลองเบิ่งว่ามันสิ สองหรือสามจะสวยกว่า แต่ว่าเห็นมันเป็นชิ้นใหญ่แต่ในคลิปเพิ่นใส่แค่สองนะคะก็เฮ็ดตามเพิ่นละกันเนาะ ใส่แค่สองก็พอนะคะพี่น้องลองเบิ่งสามน่ะรู้สึกว่าน่าจะน้อย มันน่าจะตอนเล็กเกินไปนะคะ อันนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าน้ำเนี่ยค่ะเราจะเอาน้ำน้ำสะอาดนะคะแล้วก็ใส่เกลือนะคะประมาณอ่าหนึ่งถึงสองช้อนชาแล้วก็เอามาแช่ไว้นะคะ เมื่อกี้ลืมบอกขั้นตอนนี้ไปนะคะนิดนึง ตัดกล้วยค่ะอันนี้บ่ยากค่ะตัดครึ่งหมดนะคะถ้ามันมีเส้นดำๆอยู่ตรง ต้องเลาะออกให้เรียบร้อยนะคะมันจะได้สวยงามนะคะ คันบ่สวยก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คนมือแม่ครัวมือใหม่นะก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะบ่คล่องแคล่วปานใดค่ะ ก็บ่ได้เก่งปานใดนะคะ แต่ก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งค่ะเวลาเราเฮ็ดกินแล้วมันเป็นฝีมือเรานี่มันภูมิใจอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี่คุณแม่เพิ่นก็สอนหลายอยู่ค่ะวิธีขั้นตอนการเฮ็ด ถ้าอยากกินสวยๆก็เฮ็ดเอาค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่า กล้วยนะคะที่เราเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็แช่น้ำไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เราก็เริ่มวิธีการเฮ็ดเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเดี๋ยวแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ เพื่อความสวยงามเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ พักก่อนดี พัก อะไรต่อ นะคะช่วงที่เราแช่กล้วยอยู่นะคะเรากลับมาเริ่มอ่า ห่อมัดใบเตยไว้นะคะเพื่อว่าเราจะได้เอาใส่เลยนะคะตอนที่มันสุก ก่อนที่มันจะสุกนะคะ พันประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาใส่ในหม้อเลยค่ะพี่น้อง แค่นี้นะคะ แล้วก็หย่อนลงไปเลยค่ะ เตรียมไว้ก่อนนะคะ เพื่อว่าเราจะเฮ็ดแล้วมันจะได้รวดเร็วขึ้นในช่วงที่เราแช่ไว้นะคะ โอเคค่ะ เราไปเฮ็ดขั้นตอนการปรุงเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็มาตั้งไฟก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะใช้แก๊สนะคะ เพราะว่าอีกหม้อหนึ่งอ่าเพิ่นใช้อยู่นะคะ ไฟอะค่ะ ตั้งไฟอย่าร้อนเกินไปนะคะ เอามันก็จะบ่ดีนะคะ อันดับแรกนะคะ เราใส่กะทิก่อน ลืมค่ะพี่น้อง ประมาณห้าร้อยนะคะ โอ้ รุนแรงมาก ห้าร้อยกับประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่านี่มันหนึ่งพันนะคะ มันคือหน่อยค่ะค่ะ รู้สึกว่ามันหน่อยนะคะ ครัวตามใจฉันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเดี๋ยวจะเอาน้ำตาลใส่ต่อนะคะ ตะกุกตะกากเนี่ยค่ะ โดยประมาณนะคะ โห จะหวานเกินไหมเนี่ย ประมาณนี้ละค่ะ แล้วแต่มัก แต่ที่จริงก็ประมาณ เอ่อ สองสามช้อนนี่ละค่ะ แล้วแต่เรามักนะคะ แล้วแต่เรามักหวานปานใดนะคะ อธิบายบ่ถูกคือกันค่ะ คิดว่ามักกินประมาณนี้ก็เลยใส่ประมาณนั้นไปเลยค่ะ แล้วก็เอาเกลือใส่นะคะ กินได้บ่เนาะพี่น้อง เกลือก็ใส่ประมาณหนึ่งถึงสองช้อนชาจั่งซี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ จักหน่อย แล้วก็เอาใบเตยลงไปโลดค่ะ ใบเตยลงไปก่อน เพิ่มความหอมหวานนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถึงขั้นตอนของการเอากล้วยใส่นะคะ กล้วยไปเลยค่ะ ลงกล้วยไปเลยนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยนะคะ พี่น้อง ให้มันสะเด็ดจักหน่อยแล้วค่อยเอาลงไปนะคะ
จะเลือก จะเลือก มันจะเลือกใช่ไหม มันจะเลือกสุด
แช่ไว้มันจะเหลืองนะคะ เพิ่นว่า เพิ่นให้บอกนิดนึง <laughs> เดี๋ยวสิบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเราคือต้องแช่นะคะ มันจะสวยค่ะพี่น้อง อุ้ย เป็นตาคืออยู่เด้ล่ะค่ะ หน้าตาดีอยู่เด้ หน้าตาดีนะคะเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อยขั้นตอนต่อไปนะคะ ถิ้มไว้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง หน้าตาเป็นตากินอยู่ได้ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เดือดแล้วนะคะเราก็ค่อยใส่อย่างอื่นนะคะ พี่น้องคะเมื่อกี้ค่ะ เอากล้วยใส่ไว้โพดค่ะมันได้เดือดอยู่ค่ะ <laughs> ลืมค่ะหลงตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวพอที่เนี่ยที่จริงแล้วมันเดือดแล้วเราเอา อ่ากล้วยใส่แม่นบ่ค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยมาเอา นี่ค่ะ บักพร้าวใส่นะคะ เพิ่มความหอมหวานมันมากขึ้นตอนนี้ค่ะ ในกล่องมีกลิ่นนะคะ คือหอมมากค่ะ ที่จริงเขาต้องใส่บักพร้าวอ่อนค่ะ แต่ว่าเราบ่มีนะคะ ก็เอาตามมีเนาะพี่น้อง ใส่ไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าชอบกิน หน้าตาดีอยู่เด้อค่ะ ไม่ต้องคนเนาะ แล้วก็รอให้มันสุกนะคะ พอสุกแล้วนะคะเราก็เอาใบเตยออกนะคะ แล้วก็จบขั้นตอนเลยค่ะ เรียบร้อยเลย แล้วก็อาจจะ เอ่อ อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ ลืมคิดพ้อค่ะ บ่เคยเฮ็ดค่ะพี่น้องเทื่อแรกอีหลี หลงๆลืมๆ เพราะว่าเบิ่งคลิปบ่กี่บ่กี่รอบเองค่ะ เบิ่งแค่รอบเดียวแล้วก็มาเฮ็ดโลด แล้วก็เฮ็ดแล้วก็เบิ่งไปนำก็ย้อนหลังเบิ่ง เอ้ามันก็ลืมคิดพ้ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะใส่หลังจากที่มันเดือดแล้วค่ะ เราเอาหัวกะทินะคะ ใส่อีกนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่อีกแล้วก็จบเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยมาเบิ่งค่ะว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด เทื่อแรกก็ตะกุกตะกักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คนที่เฮ็ดเป็นเขาเจ้าก็สิเข้าใจดอกว่าเฮ็ดบ่เป็น <laughs> หลงๆลืมๆนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ารับรองว่าอาจจะบ่พลาดแบบนี้ค่ะ หลงๆผิดๆถูกๆค่ะแซ่บนี่ก็ถือว่าฟลุกเด้อนี่ นะคะรอชมนะคะ ค่ะ สุกแล้วนะคะ กล้วยสุกมันก็จะเหลืองสวยเลยค่ะพี่น้องคะ Ying ก็จะเอากะทินะคะ ใส่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเพิ่มความเข้มข้นนะคะ ลืมปิดแก๊สค่ะพี่น้องค่ะ มันปิดแก๊สก่อนแล้วก็เอาใส่นะคะ มันก็จะเข้มข้นแล้วก็น่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะพี่น้อง หน้าตาดีแห้งค่ะ เราก็พร้อมเสิร์ฟใส่ถ้วยได้เลยนะคะ กล้วยจะเหลืองสวยมากเลยนะคะ ที่เฮาแช่เมื่อกี้นะคะ มาลองชิมรสชาติเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ารสชาติเป็นจั่งใด โอ้โห หน้าตาดีบ่คะพี่น้อง ถ้วยแรกนี่เราจะชิมเบิ่งก่อนนะคะ เมื่อกี้ Ying แอบเติมน้ำตาลนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันบ่หวานเท่าที่ควรก็เพิ่มได้นะคะ เมื่อกี้มันแอบใส่หน่อยไปนิดนึง นะคะ เดี๋ยวเราลองชิมเบิ่งหลังจากเติมแล้วรสชาติเป็นจั่งใดนะคะ โอ้ยแซ่บสบายค่ะดีใจ เดี๋ยวจะเอาไปลองให้พี่น้องให้ญาติพี่น้องเบิ่งนะคะว่า อ่ากล้วยไข่บวชชีกล้วยไข่กล้วยไข่บวชชีค่ะ มันสิแซ่บส่ำใดให้ผู้อื่นการันตีบ้างนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นจั่งซี้หน้าตาเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ให้ผู้อื่นเพิ่นการันตีให้ดีกว่า เดี๋ยวสิว่าหย่องเจ้าของนะคะ รอค่ะ คะแนนสิได้ส่ำใดไปค่ะ ให้กรรมการเพิ่นเบิ่งค่ะ
ให้คะแนนยังไงนะ
ฮะ
มีคะแนนไหม
มีคะแนน
ยังไงอะ
ให้คะแนนยังไงดี
เป็นดาวอะ
ให้กี่ดาวดีเนาะ
มันสูงสุดห้าดาวอะจะเอากี่ดาวแล้ว
ต้องห้าดาวอยู่แล้วค่ะ
หนึ่งดาวก็พอแล้วทำครั้งแรก
มันอร่อยมากเลยนะ
โอ้
ปังมากินขนมเร็ว
ปิดบ้านไว้บ่
มาชิมค่ะ
ปิดบ้านไหม
ไม่ได้ปิดจะมาแป๊บเดียว
มาแป๊บเดียวเขาก็เอาแป๊บเดียวเด้อ
ใครจะชิมก่อนดี
เอาเอาตั้งไว้เทิงเดี๋ยวเอาสวยมาใส่เลย
มาลองชิมดูสิคะ
หน้าบ้าน หน้าบ้านถ้าไม่ปิดไว้ไม่ได้เด้อ
ว่าได้กี่ดาว
เขามีคนมาแล้วนะ
ชิมก่อนชิมก่อนทำครั้งแรก
ไหนไหน
พี่อีค่ะ คนแรก
ปรุงเองนะน่ะ
เฮ็ดเองเด้อเกียกดาวห้าดาวให้จักดาว
ได้กี่ดาวแล้ว
เอาความจริง
ดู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 หน้าดูหน้า
เดี๋ยวเอาไหมอะไร
เฮ้ยซิมแล้วซิมอีกแปลว่าแซ่บได้เนี่ย
หน้าบ้านปิดบ่หญิง
เออ
ว้ายมันดูหลังที่หลังที่ว่า
เยี่ยมเนาะให้จักดาวจ้าพี่น้องค่ะ
ว่าว่าหน้าบ้าน
มาเบิ่งค่ะ กรรมการเพิ่นกำลังซิมค่ะ เดี๋ยวเพิ่นแบ่งให้พี่เคยก่อนนะคะ
แซ่บอยู่
ให้กี่ดาวคะ
แต่ว่าหวานหน่อย
ยายเอาให้จักดาวจ้ะ
นัวมันนี่
เต็มห้าดาวให้เท่าไหร่
ห้าก็ให้ห้าไปเลย
วน <laughs>
อ่ะ
ยายอีให้เท่าไหร่ยายอีค่ะ
ให้เจ้าสิบดาว
ให้สิบดาว
ครับ
นัวมันนัว
มันนัวสั่นแต่เมื่อกี้บ่ได้ใส่น้ำตาลหลายเพราะว่าลดความอ้วนอยู่จ้าบ่อยากใส่หลาย
ฮ้อนฮ้อนเป่า
เอากรรมการคนต่อไป
เอามาสิเป็นอย่างนั้นล่ะ
อ้าปาก
อ้าม
อร่อยไหม
อาจารย์บออุ้ย
โอ้ยหัวแสบอยู่
เฮีย
แซ่บเบอร์
ถ้าเป็นกล้วยอันนั้นเนาะ
กล้วยไข่ได้นี่
มันกล้วย มันกล้วยน้ำว้ามันสิบ่มันสิบ่สมแซ่บอยู่
กล้วยไข่มันเละ
อันนี้เฮ็ดอันกล้วยบวชชี
เปิดร้านนะ
เออแม่เปิดบ้านบ้านใหญ่ละบ้านเราละ
กล้วยไข่น่ะนะ
อ๋อปิดแล้วปิด
ประตูใหญ่
โอเคค่ะสองคนนี้ถือว่าผ่าน
ก็ตกใจนึกว่าร้านเปิด
แม่
ค่ะ
ไว้ด้วยแม่ทานนี่บอก
หวดเลยเด้อ
ปิดเอาไปทำอะไรเนี่ย
กินมาว่างสอนเลยป่ะจ๊ะ
อืม
แล้วโอ้โห
ร้อนน่ะ
ไม่เท่านี้ล่ะ
เพิ่งทำสดๆร้อน
เอาก็ให้ข่อยกินน้ำแน่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามีอีกอยู่จ้าในหม้อแต่ว่าก็ตักมาให้ถ้วยหนึ่งนะจ๊ะ
เก็บลูกว่าเอาว่าเอาไม่เอาลูก
กล้วยบ่หลายแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง
ใจ
กินคักอยู่ค่ะ
กล้วยไข่มันข่อยมันมีสวิง
อืมเพราะว่าเดี๋ยวมาเอาเนาะจะไปเฮ็ดใส่นำกันเดี๋ยวเฮ็ดอีกก็ได้
เก่งทำนะ
ทำไมมันทำเป็น
มีคนกำกับไง
<laughs> ดูคลิปดูคลิปค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ภารกิจก็เสร็จนะคะ ถือว่าผ่านค่ะเพิ่นยังกินบ่เซาอยู่ค่ะ <laughs> กินบ่เซาอยู่ นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะบ่ตะกุกตะกักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเฮ็ดเทื่อที่สองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ โอ้ยดีใจอยู่ค่ะ กินได้อยู่ อันนี้ก็การันตีบ่แม่นญ้องเจ้าของเด้อค่ะ มีผู้เฮ็ดให้กินอยู่ เอ้ย มีผู้กินให้เบิ่งอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดหน่อยโพดนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเฮ็ดใหม่ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามเพจ Ying แสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ